ดวงคนวันอังคารมาแล้วนะคะ มาดูกันนะว่าจะเจอเรื่องอะไรกันบ้าง การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภชาววันอังคารค่ะ การงาน โอ้ การงานของชาววันอังคารยังนิ่งๆไปได้เรื่อยๆนะคะนะ ก็ไม่มีอะไรให้ต้องห่วงนะคะ การเงิน การเงินของชาววันอังคารอาจจะมีเกณฑ์ติดขัดได้นะคะ ให้แพลนในเรื่องของเอ่อการเงินเอาไว้ด้วยสำหรับท่านที่ยื่นกู้อะไรมีโอกาสที่จะสำเร็จไหม มีโอกาสอยู่นะคะนะ ความรัก ความรักระวังจะมีการใจร้อนใส่กันนะคะ ในเรื่องของความรักนะ ยังไงค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ ชาววันอังคารจะมีอาการใจร้อนหน่อยนะคะนะ สุขภาพ สุขภาพของชาววันอังคารระวังในเรื่องของแข้งขาหัวเข่าและอวัยวะทรงกลมในร่างกายนะคะนะ โดยเฉพาะเอ่อเรื่องหัวเข่าแข้งขาและระวังปวดหัวปวดท้องนะคะ แล้วก็โชคลาภ ว้าว ชาววันอังคารมีโชคนะคะนะ เห็นไหม เห็นเงินออกไหม เหรียญเบ้อเร่อเลยนะ สื่อนำโชคได้แก่ทะเบียนรถนะคะ แล้วก็ลอง อืม ถ้าท่านที่เป็นผู้ชายนะคะ ลองซื้ออายุพศเกิดตัวเองดู ถ้าหากท่านที่เป็นผู้หญิงก็ลองนำพศเกิดอายุของแฟนมาเสี่ยงโชคได้นะคะ เลขหน้าไพ่หมอจูนมีอะไรดีล่ะ ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะนะ สีเหลืองทอง สีแดง สีเขียวอ่อนคือสีนำโชคของชาววันอังคารนะคะ